โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ อี พี สามเราจะลดสามคันนี้ไปลองแข่งกันเนาะว่าคันใดชนะเนาะเออก็อื่นเบิ่งไปเบิ่ง รีวิวของเขานี่ เราจะทำมาจับจี้เนาะคันนี้นี่รีวิวประมาณนี้เนาะ ผมต้องอัปเดตอย่างไรเนาะเพราะว่ารีวิวนี้เราอัปเดตคลิปจบคลิปที่แล้วเนาะ นี่คันขาวอันนี้ คันขาวนี่ก็ ตั้งแต่ให้คลิปตอน ว่านั้นตัวขับของเรายกล้องหายไปเลยเนาะแต่พูดมากแหละยังไม่ได้ลงเนาะจอดไว้ดุดเลยคันนี้ แยงมุมขึ้นแล้ว คันต่อไปก็ดำเพื่อของเขาเนาะนี่วันนี้ สามคันนี่แหละจะไปแข่งกันเนาะคันใดชีชนะเออ เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้ก่อน ก่อนจะไปคันฟังเสียงก่อน อู้ไฟแรงกว่าคันนี้ สามขา นี่กระเทก ดับดับดับ โอ้ นี่เขามาเล็กน้อยนี่นี่เหรอโอเค ไม่ใช่ เอา
เอาเรื่อง
โอ้
อะไรวะเนี่ยอ๋อเยอะเยอะไดสตาร์ทซื่อ เจไดสตาร์ท ดับดับดับ ไดสตาร์ทมัน โอ้
มันก็ได้แห้งเกิน
ดังก็รถเฮาตอนนั้นเนาะ
ดังไดสตาร์ท มาเนาะคันเหลือง ได้มานี่ ไฟขาวใช้ใช้สลิกแล้ว
พี่พี่พี่
มาสลิกเดี๋ยวเอาไปเจให้ขาวก่อนจะตัด จะได้ปะนี่วะ
เออ
โอเค หมดคันนี้ก่อนเดี๋ยวฟังเสียงคันขาว โอ้คาเล่ รถไฟเก็บเล่น โอ้คาเล่กันเกือบพับไปเลย แล้วเสียงเกินต่อบ้างไงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมากว่า
เด็กเรื่องดีฮะ เดี๋ยวชอบอ่ะลานไฟเล่ตัวคันนี้โอเค มานี่เดี๋ยวฟังเสียง ว่าได้น้องไข่ขาว โคตรสุดของฟังคันนี้ดู ฟังจากเสียงนี่ไข่ขาวเสียงแน่นขนาดอันนี้เสียงไข่ขาวเสียงแน่นเลย แต่พอแล้วมันถึงแห้ง
ยังเปิดกระแจ
โอ้สำลักรถไปเลย สำลักรถเลย บักไว้บอกกระเจกันดิ อะไรนะ อ่ะปฏิกูดัง โอ้หากระอี อันนี้เขาเจนก่อนตัวนี้เอาดับชื่อ เอาเรื่อง เสียงข้างในดังคันขาวแนนอยู่คันนี้บูดังที่เองเลยคันนี้โอเคนะเสียงท่อสองสามคันนี่กับบ้านยังเดียวเขา เอาเลิกไปเทคเลยเนาะ สามคันนี่แม่นห้าสามลูกห้าสามทั้งสามเนาะเออแต่ว่าแคมคนละสำนักเนาะอันนี้แคมธรรมดาอันนี้แคม เอ เค เอส อันนั้นแคม สร้างริมกระทุ่มแบนเนาะแต่ว่าลูกห้าสามคือกันเนาะเออแล้วก็สเตอร์ก็แตกต่างกันไปเนาะ กล้อง remap ทั้งสามเนาะอันนี้ remap เปิดรอบเก้าพันแปดร้อยอันนี้เปิดรอบหนึ่งหมื่นเนาะคันนี้ อันนั้นเปิดรอบเก้าพันแปดร้อยคนเดียวเนาะเออประมาณนี้ ลูกห้าสามมาขามคันเนาะเออประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเริ่มไปแข่งเลยเนาะเพื่อไปเสียเวลา let's go โอเคเนาะมา จัดจับจีเลยทั้งสามคัน โอเค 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 นี่ สามคันเลยเนาะเรานี่แข่งกันสามคันเลยคันใดที่ชนะ <laughs> ลองเทสสามคันเลย โอ้มาได้มาได้ ฮะ ฮะ กันขั้นค่อยบ่ไปตามรถจักรนี่เกือบตามรถจักรกับเจ้า ซูซี่นะคันนี้ครับ ไปพาได้พาได้เตรียมครับตั้งพาได้พาได้ ค่อยๆไปเรื่อยๆมันเจือกเลย โอ้น้ำมันหัว โอ้โห รถสายน้ำมันหัวเจ้าสายน้ำมันรุดเอาไหมเอาไหม โอ้บ่ได้สายน้ำมันรุด โอ้ชิบหายเลย บ่ทันบ่ทันบ่ทัน สายน้ำมันรุดเว้ย โอ้โห เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไป สายน้ำมันรุด เอาไหม ไอ้อีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงกินสายน้ำมันรุดประทัน โอ้ ว่าลีรถคันนี้สูสีขนาดออกตัวคันนี้นะเกือบเกือบต่ำรถจักรเขา มีแต่ไปลองไหมลูกลองลองเทิงลงมาเมื่อเลย ลองเทิงลงมา น้ำมันรุดกินนี่ฮะ ฮะ ทางนี้ก็ได้ใส่น้ำมันรุดกินนี่ฮะ โอ้ใส่น้ำมันรุดเปียกไม่แข่งขันน้ำมันโอ้ ไป โอ้ ใส่น้ำมันรุดจุดเจ้ากินนี่ เอามาอีกรอบนึง ไปรออีกรอบนึงแล้วกินใส่น้ำมันรุดด้วย นี่ ไปลองเลยพอเลยประมาณนี้ วันนี้ไปถ่ายรูปคุณเลยเด้อ ไป โอ้โห โอ้โห โอเคนะสุดยอดไปคลิปอยู่เพื่อนเนาะ โอ้โหโคตรฮ้อนเลยบอกเลยโคตรฮ้อน โอเคเปิดคลิปอยู่เพื่อนไปแหละ โอเคเข้ามาแล้ว โอ้ตอนใช้ของ เปียกหมดเลย <laughs> เจ้า
โอเคเนาะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ได้มาแต่โลเนาะนี่คันขาวของเขาเนาะนี่ สรุปผลสรุปก็คือคันขาวเด็ดคือเก่าเนาะนี่คัน คันนี้กับซูซีเนาะคันนี้เล่นซูซีคันขาวเนาะออกตัวเนาะซูซีกันเลยประมาณนี้เนาะ นี่คันนี้ของเขา เสมอ แค่อ่าสองคันนี้เสมอกันเนาะแต่ว่าคันขาวกินคือเก่าเนาะเพราะว่าคันขาวมันได้ท้ายเนาะตัวนี้ได้ต้นคันเหลืองได้ต้นเนาะอันนี้ก็ได้ท้ายคือเดียวอันนี้ก็แบบ แข่งกันนะรถรถหลายคันแล้วมัน ว่าจะไหนวะ รถหลายคันแล้วมันแข่งกันยากเนาะแบบเบียดทางเดียวหลายเนาะผมก็คันคันฟ้าหาผู้ขับผมก็ขับไปเนาะเพราะว่ามันมันเบียดกันหลายคนเนาะยานรถเนี่ยก็เลยแบบเฮ็ดพอขำๆเนาะเออมันต้องซีเรียสไปจบคลิปที่นี้เนาะ